สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกะพี่แอมนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Family Park ฟาร์มแกะพัทยานะจ๊ะ อยากอยู่พัทยานะเพื่อนๆพาน้องโก๊ะกับพี่แอมมา เดินเล่นแล้วก็ชมอะไรมั่งไม่รู้เพื่อนๆเดี๋ยวตามพี่แอมเข้าไปดูพ่อก็ยังไม่รู้นะครับว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆเฮ้ยน้องโก๊ะ ไอ้เจ้าตัวนั้นเหมือนในมีมเลยพี่แอม
อะไรนะเหมือนอะไรนะ
ในมีมอะครับ
อ๋อ
รูปหล่อพ่อรูปหล่อ
เอ๊ะ
พ่อรูปหล่อ เฮ้ยยังเหมือนเลยอะเหมือนตัวที่เป็นอยู่ในมีมเลยพี่แอม
โอ้
เราก็จะเปิดพัดลมให้อีก
แกะ
ใครหิวชาไข่มุกบอกมา
นี่เต็มเลยเนี่ยหล่นเต็มพื้นเลย
กินไหมล่ะ กินชาไข่มุกไหม ตรงนี้เป็น mini zoo เหรอพี่แอม ตรงนี้มีม้าแคระ โดนแน่น้องโก้โดนแน่ มาแบบนักเลงเลยครับมันชนแน่เห็นไหมในคลิปอ่ะ มันชนแน่นอนน้องโก้โดนน้องโก้โดน <laughs> เป่าพัดลมให้แกะอีกเอ้ยแพะอีกสับสนเลยอ่ะ แกะกับแพะ
นี่มาแคะ
นี่ม้าแคะ
ตรงนู้นเป็นวัวเหรอ
อุ้ยตัวนี้เดียวเองพี่แอม
สวัสดี
ดูสิ
จับมือกันหน่อย
เตี้ยกว่าน้องโก้อีกครับม้าแคะ
ถอดรองเท้าไหม
ตรงนี้มีสนามเด็กเล่นด้วยครับ เพกราว
เหมือนที่เราไปเข้าค่ายเลย
บันไดไม่ใช่สะพานแขวน ตรงนี้เขาเรียกอะไรอะพี่แอม
มีตะข่ายไปตะข่ายไป
ตะข่าย น้องโก้เดินตรงกลางเลย ดูที่น้องโก้จะเดินได้ไหม จะรอดหรือจะร่วงครับ ร่วงสุดท้ายก็ร่วง นี่ใครมาถึงตรงนี้ก่อนชนะครับดูซิใครมาถึงก่อนพี่แอมแอมชนะครับ
เหมือนบ้าน
โอ้จังชันเลย
น้องก็ลงดีกว่า
อ้าวฝากหน่อย อ้าวน้องโก้ไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้น
อ๋อมันไม่มีอะไรเหรอ
ด้านบนไม่มีอะไรเลยให้ดู ไปอยู่นี่ไม่ใช่
ไม่อยู่นี่พี่แอมเดินพูดอยู่นู่นนะเพื่อนๆพี่แอม ตรงนี้คืออะไรนี่ อ๋อมันคือแทรกเตอร์รถไถนั่นเอง สวัสดีเด็กๆได้เวลาเดินทางกันแล้วรถไฟป๊อปไม่ใช่ Shaun and Sheep
เบลบอกว่ามันรักกันหมูตัวนั้นอ่ะ
มันจูจุ๊บกันเหรอไปดูหน่อย ไปดูหน่อยสิ
อุ้ยชอลชีฟ นี่นะ รักกันเด้อ
ว้าเขาไม่ได้จูจุ๊บกันเขาแค่คุยกันเฉยๆพี่เบลนี่ จินตนาการไปไกล
อุ้ย Happy birthday
Shaun and Sheep
ชอลชีฟ
Shaun the Sheep ไหนใครร้องเพลง Shaun the Sheep ได้
เรานั่งด้วย ทำไมเทียนไม่มีไฟ
อ้าวลงมาทางบ้านให้อภัยแล้วลงมาเร็วๆอย่าโดดนะอย่าโดด
ไม่ใช่ อันนี้ ชื่ออะไรจำไม่ได้
ชื่ออะไรเหรอพี่แอม Toy Story ชื่ออะไรนะ
จำไม่ได้
เราก็ไม่ใช่แฟน Toy Story ด้วยเพื่อนๆใครรู้บอกหน่อยนะ
ไข่อีสเตอร์
อ้าวนี่ไงน้องโก๊ะพี่แอมครับ เราเจอแกะแล้วครับ
อุ้ย
น้องแกะเขากินอะไรอ่ะลูกว่า เห็นไหมเนี่ยว่ามันหล่นลงมานี่ต้นว่า
เฮ้ย อยากกินอ่ะ
<laughs> ไปคานกินแบบแกเลยป่ะพี่แอมอยากกินลูกว่า
ใช่
ไอ้ตรงนู้นมีเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ นี่มันโดเรมอนเวอร์ชัน Shaun and Sheep นะเพื่อนๆเวอร์ชันแกะ
อันนี้อะไรเพื่อนๆจำได้ไหมเนี่ย ชิซุกะนี่นะ
ชิซุกะ ว่าไงครับกัปตันจะไปไหนครับ
ไปอเมริกา
โอ้โหจะขี่เฮลิคอปเตอร์ไปอเมริกู ตรงนั้นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นี่พี่แอม แจ็คกำลังล้มต้นถั่วยักษ์อยู่ ใช่ไหม
ใช่
น้องโก้นี่ร้อนจัดเลยเพื่อนๆนี่ยักษ์หล่นลงมาหัวทิ่มบ่อเลย นี่
ว่าทิม
รักเธอหัวทิ่มบ่อ เอ้ยพี่แอม แล้วไอเนี่ยรองเท้านี่เรื่องอะไรครับ พินอคคิวโอ
คิวไม่ได้
ครับผม
จมูกโด่งไปได้ด้วย
พินอคคิวโอใครโกหกจะจมูกยาวครับผม
แต่บันไดมันเล็กมากเลยมันเล็ก
อ๋อมีบันไดขึ้นไปตรงนู้นไง
พี่ว่าพี่ขึ้นได้เราขึ้นไปกัน
เดี๋ยวดูพี่แอมขึ้นไป
ด้วย จ๊ะเอ๋สวัสดีจ้าที่อยู่ในรองเท้าเหม็นมากเลย
พี่แอมขึ้นไปบนรองเท้า สาวน้อยในรองเท้าบูท ตรงนี้ คือลูกหมู3ตัวนี่เจ้าบ้านฟาง เปิดบ้านนะไม่งั้นข้าจะพัง เอา ทีเดียวบ้านก็พัง พอหนีไปบ้านไม้ พี่เบลไปอยู่นู้น บ้านไม้เปิดให้ข้านะไม่งั้นข้าจะพัง
ให้ข้าอยู่ด้วย
เป่าเลย
ผิดเรื่อง
ปูดพังหนีออกไปแล้วเร็ว หนีออกไป เปิดได้ข้านะไม่งั้นข้าจะเข้าไปอ้าวไม่ใช่ข้าจะพัง
ไม่เปิดให้เจ้าหรอก
พอพังไม่ได้ข้าก็จะลงมาจาก ปล่องไฟเสร็จแล้วก็เด็กๆก็
กินอร่อย
ไม่ใช่สิจะกินยังไงกำจัดหมาป่าต้องสุมไฟ
ถูกไหม
พอหมาป่าตกลงมา ก็เข้าเฝ้าพระอินทร์ครับ
มีเสียงด้วย ไม่มองเลย
นี่จะมีสัตว์มาวิ่งแข่งกันนะครับแต่ละชนิดก็มีทั้งหมด4สีนะมี yellow red green แล้วก็ blue มาทายกันว่าแต่ละสัตว์สีไหนจะเป็นผู้เข้าเส้นชัยนะครับ
เล็กด้วยน่ะ
มีหมูมีแพะแล้วก็มีแกะ มาแล้วนักกีฬามาแล้วนักกีฬามาแล้ว ใครจะผ่านโค้งแรกก่อนกัน เฮ้ยสีเหลืองนำมาสีเหลืองนำสีเหลืองนำสีเหลืองนำ สีเหลืองมาแล้ว สีเหลืองมา สีเหลืองมาสีเหลืองมาสีเหลืองเชียร์สีเหลืองเชียร์สีเหลือง ใครจะทายถูกสีเหลือง ใครจะทายถูกเฮ้ยสีเขียวแซงสีเขียวแซงโอ้ยสีเขียวแซงเฮ้ยสีเขียวมาติด สีเหลือง เย้ ใครทายถูก
สีเหลือง
โอ้พี่แอมทายถูกไป1รายการเหลืออีก2รายการนะพี่แอม ถ้าทายถูกจะได้ของรางวัลนะ ส่วนใครที่ทายไม่ถูกแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นรายการอื่นต่อเนาะ มาแล้วครับการแข่งขันแพะครับรอบนี้สีแดงนำมานะครับเดี๋ยวไปดูกัน ใครจะโผล่มาก่อนสีแรก ไอ้สีแดงนำสีแดงนำ ไปแล้วสีแดงนำไปแล้วเพื่อนๆ ไปไปลุยลุยลุย โอ้โหโอ้โหสีแดงสีแดงชนะแล้วครับโอ้ใครทายถูก น้องโก้ทายถูกเหรอครับ
แต่ว่าไม่มีสิทธิ์แล้วเพราะว่าอันแรกไม่ถูก
ได้แค่1แต้มเองต้องได้3แต้มแสดงว่าเราทุกคนไม่มีใครมีสิทธิ์ได้รับของขวัญแล้วนะเพื่อนๆไม่เป็นไร มาเชียร์รอบต่อไปน่าจะเป็นหมูใช่ไหมพี่แอม เดี๋ยวมารอชมหมูกันนะ มาแล้วครับ เบฟหมูน้อย <laughs> หัวใจเทวดาเอ้าไม่ใช่ มาแล้วครับ แล้วก็เชียร์สี แดงเหมือนเดิมเหรอ แล้วนี่มันสีอะไรเนี่ยดูตรงไหนอะเพื่อนๆสีเหลืองสีเหลืองกับสีเขียวสีเหลืองกับสีเขียว อุ้ยเดี๋ยวเหลืออีกรอบนึงนะเพื่อนๆนะ เหลืออีกรอบนึงนะไปสิไปสิไปไปไปลุยลุยไป หิวหมูหิวหมูหิว อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตอนนี้เพราะว่าแวะกันตลอดทางเลยนะเพื่อนๆ แวะกันตลอดทางเลยตัวไหนจะมาอีกหนึ่งรอบนะ พี่เลี้ยงน่าจะเหนื่อยกว่าหมูนะเพื่อนๆดูแล้ว กดจะมาได้เฮ้ยสีน้ำเงินสีน้ำเงินเฮ้ยสีฟ้าเหรอสีฟ้าสีเขียวเฮ้ยสีเขียวสีเขียวชนะโอ้ สีเขียวชนะ
แต้มเดียวแม่ได้2 แต้ม
แล้วก็ถูกกี่แต้ม แล้วก็ถูกหนึ่ง เตรียมถูกหนึ่งน้องเบล ไม่ถูกเลยกินไข่ต้ม <laughs> น้องโก้อยากเป็นชาว farmer นะเพื่อนๆนี่รถไถของชอบน้องโก้เลย รถไถจิ๋ว
น้องโก้ชอบเล่นพวงมาลัย
น้องโก้ขึ้นขับเลยอันนี้ขอให้เด็กๆขึ้นได้ครับเพื่อนๆนี่
แล้ว
อ้าวมีน้องๆขบวนพาเหรด
มันกระโดดออกเส้นทาง
แกะออกมาโชว์ตัวอีกแล้วเพื่อนๆนี่ ไปแล้ว อ้าวมีทั้งข้างบนข้างล่างเลยเพื่อนๆก็เชียร์ลุย สนุกไหมครับเด็กๆยังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะเพื่อนๆแต่น้องโก้ก็ต้องเดินทางต่อเนาะแวะมาเยี่ยมชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะสำหรับวันนี้นะน้องโก้กับพี่แอมก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนไว้แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
สนุกมากเลยค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับเด็กเท่านั้น Kids Only จ้า เล่นเลยครับสนุกมากเล่นเลยครับขอตีลังกาสัก8รอบเกี่ยวครึ่งอีก5รอบได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะ
ระวังตกนะ